สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐทุกท่านนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆของโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านปอนค่ะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากโรงเรียนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากอุทกภัยเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ส่งผลให้อาคารเรียนและอุปกรณ์การเรียนเสียหายจนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 1,603,200 บาทเพื่อฟื้นฟูโรงเรียนสร้างอาคารเรียนและจัดหาอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนอีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยทหารช่างที่เข้ามาร่วมสร้างโรงเรือนเกษตร ระบบน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกอุปโภคและฐานกิจกรรมต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงและยังเป็นผู้ประกอบการรายย่อยมีบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งถือว่าเป็นฐานการเรียนรู้ที่สำคัญในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตของนักเรียนกิจกรรมนี้ไม่เพียงมุ่งเน้นการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนแต่ยังมีการบูรณาการเรียนรู้เข้ากับสาระวิชาต่างๆผ่านฐานกิจกรรมทั้ง 7 ฐาน มีทั้งการเพาะถั่วงอกการเพาะชำพืชการเพาะเห็ดการทำเกษตรอินทรีย์การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองการเลี้ยงกบและการเลี้ยงปลานิลนักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่การเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไปจนถึงการจัดการผลผลิตเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดทักษะชีวิต ต่อและยังได้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบรวมทั้งนักเรียนยังสามารถนำความรู้และเมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะคะไปปลูกที่บ้านแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ปกครองด้วยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมตรงจุดนี้คือนักเรียนได้รับอาหารกลางวันที่สดสะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการจากผลผลิตในโรงเรียนช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านอาหารกลางวันและยังส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรงนอกจากนี้ผู้ปกครองและชุมชนนะคะก็มีส่วนร่วมในการเรียนรู้และนำความรู้ไปปรับใช้ในครัวเรือนส่งเสริมเศรษฐกิจ พอเพียงและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนทั้งหมดนี้นะคะก็สอดคล้องกับการที่จะสร้างนักเรียนให้นักเรียนเป็นผู้ที่ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำและก็มีความสุขในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ปกครองตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพควบคู่ไปกับการมีสุขภาวะที่ดี ท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ผลักดันการลดภาระของนักเรียนและสร้างโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ที่สนับสนุนการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการเรียนรู้อย่างรอบด้าน ตลอดจนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และความสุขอย่างแท้จริง สำหรับโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย จึงเป็นแบบอย่างของการบูรณาการการศึกษา และการพัฒนาชุมชนที่ช่วยให้ทั้งนักเรียน โรงเรียนและชุมชน เติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง และยั่งยืน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมกันค่ะ
กับผมพลตรีวรเทพบุญยะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมโรงเรียนบ้านปอนเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานความช่วยเหลือพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนพร้อมครุภัณฑ์และอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนรวมเป็นเงิน 1,603,200 บาท ในการนี้แม่ทัพภาคที่ 3 และเจ้ากรมการทหารช่างได้สั่งการให้หน่วยทหารช่างของกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยทหารช่างของกรมการทหารช่างมาทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนพร้อมทั้งปรับพื้นที่ทำการสร้างโรงเรือนด้านการเกษตรและการประมงเพื่อเตรียมการเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีน่านได้นำกำลังพลของโครงการไปให้ความรู้ทางด้านการเกษตรด้านการประมงให้กับโรงเรียนบ้านปอนเพื่อฟื้นฟูเป็นฐานในการเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานพระราชานุมัติเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาครับ
หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 32 ได้จัดกำลังพลจากโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน เข้ามาสนับสนุนในการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยโรงเรียนบ้านปอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับคณะครูและนักเรียนในด้านการเกษตรและการประมง จำนวน 7 ฐานการเรียนรู้ครับ
หลังจากที่โรงเรียนบ้านปอนประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านปอนได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งเนื้อที่ของโรงเรียนบ้านปอนมีทั้งหมด 23 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่เกษตร 1 ไร่ และพื้นที่การประมง 2 งานค่ะ การดำเนินกิจกรรมภายในโรงเรียน จะมีคุณครูและนักเรียนที่เป็นแกนนำเพื่อนำองค์ความรู้ที่มีอยู่ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนชั้นอื่น ๆ และผู้ปกครอง ชุมชนเข้ามาเรียนรู้ กิจกรรมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเมืองบ้านอาหารปลอดภัย มีอยู่ทั้งหมด 7 กิจกรรมได้แก่ การเพาะถั่วงอก การเพาะชำ การเพาะเห็ด การทำแปลงเกษตร การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง การเลี้ยงกบ และการเลี้ยงปลานิลพันธุ์จิตรลดาค่ะ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงราย และจังหวัดสระบุรี และศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืด พันธุ์กบพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดน่าน ได้รับการสนับสนุนการก่อสร้าง โรงเพาะชำ โรงเพาะเห็ด และโรงเพาะถั่วงอก จากกรมการทหารช่าง โดยกองพันทหารช่างเครื่องมือพิเศษ กองพลทหารช่าง ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การเพาะถั่วงอกจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จังหวัดน่าน และระบบบ่อบาดาลแบบอัตโนมัติจากพลโทศิรภพสุวพานิชเจ้ากรมการทหารช่างค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการทหารพันธุ์ดี โรงเรียนบ้านปอน ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปกันเลย กิจกรรมที่ 1 โรงเพาะถั่วงอก โรงเพาะถั่วงอกของเรา เพาะในถังสีดำและมีการให้น้ำด้วยระบบอัตโนมัติ ใช้เวลาการเพาะ 3-4 วัน จึงได้ผลผลิตและนำไปประกอบอาหารกลางวันและจำหน่ายด้วยค่ะ กิจกรรมที่ 2 โรงเพาะชำนี่ก็เป็นโรงเพาะชำของพวกเราค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการเพาะชำมะเขือเจ้าพระยา ผักกาดเจ้าหม่อม กระเจี๊ยบเขียว ถั่วพูม่วงและบวบเหลี่ยมค่ะ กิจกรรมที่ 3 โรงเพาะเห็ดที่เราเพาะคือเห็ดนางฟ้าค่ะ ก้อนเห็ดเราก็ช่วยกันทำเองนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ เราชอบนำเห็ดนางฟ้าไปชุบแป้งทอดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กิจกรรมที่ 4 ปุ๋ยหมักไม่กลับกอง เราทำปุ๋ยหมักจากซังข้าวโพด ฟางข้าวและเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นเองตามธรรมชาติ และเราจะนำปุ๋ยหมักที่ได้ไปใส่ในแปลงผักของเราค่ะ กิจกรรมที่ 5 แปลงเกษตร แปลงผักของเราปลูกผักมากมายมีทั้งกะหล่ำปี ผักกาดเจ้าหม่อม มะเขือเทศ พริกขี้หนู ผักบุ้ง และอีกมากมายค่ะ กิจกรรมที่ 6 การประมง การประมงของเราได้รับพันธุ์ปลานิลจินลดาและพันธุ์กบจากศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดน่าน พวกเราดูแลเอาใจใส่ให้อาหารทุกๆวันเลยค่ะ การขยายผลเมื่อผลผลิตเหลือจากการทำอาหารกลางวันที่โรงเรียนแล้ว พวกเราก็นำไปจำหน่ายหรือขายให้ผู้ปกครองและชุมชนต่อไปค่ะ
ครับกับผมก็รู้สึกยินดีและดีใจนะครับที่ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี เพราะว่าในการเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับจะทำให้นักเรียนนะครับได้มีทักษะในการปลูกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดนะครับกะหล่ำปลีแล้วก็พริกนะครับซึ่งในการเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับได้บูรณาการกับกลุ่มสาระทั้ง8กลุ่มสาระนะครับ อาทิเช่น กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการปลูกผัก แล้วก็สภาพอากาศนะครับที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืช กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละฐานนะครับ ในกลุ่มสาระศิลปะนะครับ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะครับวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการอาหารพันธุ์ดี แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายนะครับที่ทำให้โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการอาหารพันธุ์ดี แล้วก็มีอาหารนะครับมาบริโภคนะครับแบบยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับ
ดิฉันในนามผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านปอนรู้สึกประทับใจที่ได้มาร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีและได้มาเป็นคณะกรรมการในการทำโครงการทหารพันธุ์ดีเกี่ยวกับการเกษตรและประมงของโรงเรียนบ้านปอนรู้สึกที่มาเห็นเด็กๆในการทำแปลงผักและการประมงแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในการเกษตรและการประมงไปทำที่บ้านและสามารถนำไปขยายผลที่บ้านแล้วก็นำไปกินแล้วก็ไปขายได้ค่ะ
ผมรู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี เพราะโครงการทหารพันธุ์ดีช่วยให้ผมมีความรู้ด้านการปลูกผักเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา และเพาะถั่วงอกครับ และนำความรู้ที่ได้ไปบอกผู้ปกครอง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 มองเห็นถึงความสำคัญที่จะเกิดประโยชน์ต่อนักเรียน และยังเป็นโอกาสอันดีที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการพึ่งพาตนเอง และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อให้เด็กไทยทุกคนมีโอกาสได้รับอาหารที่ดี และมีคุณค่าทางโภชนาการ โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย เมื่อนำมาขยายผลในโรงเรียนทำให้นักเรียนของเราได้ลงมือทำจริง ได้เรียนรู้จริง การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ การบริหารจัดการทรัพยากร และการทำงานร่วมกัน ทั้งยังช่วยปลูกฝังแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นอกจากนี้ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายอาหารกลางวันของโรงเรียน และขยายผลไปสู่ชุมชน ให้เกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารร่วมกัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้โครงการนี้เกิดประโยชน์สูงสุดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ได้นำเอาฐานการเรียนรู้มาประยุกต์ร่วมกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งสามารถบูรณาการได้กับหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การงานอาชีพ สุขศึกษา รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง